วันนี้นะครับฟุตบอลเจลีกนั้นอย่าลืมดูกันได้คอนซาโดเลซัปโปโรจะเปิดบ้านให้โออิตะทรินิตะมาเยือนต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคงจะไม่มีอะไรที่จะลุ้นแล้วเพราะว่าคอนซาโดเลซัปโปโรไม่มีโอกาสเข้าเพย์ออฟที่จะไปเล่นใน เจ วัน เกมที่เปิดบ้านให้โออิตะทรินิตะมาเยือนก็เล่นกันเพื่อสุขภาพและกันให้มันจบโปรแกรมหรือฤดูกาลที่มีการแข่งขันในครั้งนี้เหลืออีกสามแมตช์เท่านั้นก็ปิดฤดูกาลเจลีกเพราะฉะนั้นนักเตะต่างๆของคอนซาโดเลซัปโปโรอาจจะได้โอกาสได้ลงกันกับคนที่มีชื่อบ้างไม่มีชื่อบ้างหรือไม่คนที่เคยลงเป็นประจำสมัยที่เดกิอิวามาสะอยู่ก็อาจจะได้กลับมาเป็นแบบนั้นแต่แน่นอนก็ไปดูที่สุภโชคสารชาติกันเลยว่าจะมีชื่อเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าสุภโชคสารชาติมีชื่อเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับก็คงไม่แปลกอะไรแล้วนะครับเพราะว่าสุภโชคสารชาตินั้นก็เป็นตัวจริงให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรมาโดยตลอดเลยทำไมบาดเจ็บหรือไปเล่นทีมชาติมาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นตัวจริงและเมื่อได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยหลังๆก็ได้ลงเต็มเกมนะครับไม่เหมือนสมัยเดกิอิวามาสะสุภโชคสารชาติไม่เคยลงเต็มเกมเท่าไหร่เลยอย่างมากก็หกสิบกว่านาทีก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปแต่สมัยชิโงะชิบะตะนี้บางเกมก็ได้ลงเต็มเกมบางทีก็ หกสิบเจ็ดสิบ ถึงจะเปลี่ยนตัวออกไปก็ถือว่าสุภโชคสารชาตินั้นก็ยังทำผลงานอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ถึงดีที่สุดแต่อย่างน้อยเนี่ยมีสุภโชคสารชาติเนี่ยเท่าที่เห็นเท่าที่แอดมินดูเนี่ยก็คือว่าเขาเป็นตัวจ่ายที่ดีคนหนึ่งเล่นบอลแบบง่ายๆประสานงานกับเพื่อนๆได้ในแดนหน้านี้ถ้าทำเกมรุกสุภโชคสารชาติจะมีโอกาสมากกว่าที่ทีมนั้นตั้งรับก็จะทำให้สุภโชคนั้นไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แต่ถ้าทำเกมรุกเมื่อไหร่นี้สุภโชคสารชาติจะมีบทบาททันทีเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ที่เจอกับโออิตะทรินิตะคงไม่ต้องคิดอะไรมากมายดูไปตามเกมเท่านั้นดูสิว่าสุภโชคสารชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างเกมที่แล้วนั้นยิงไปหนึ่งลูกที่เจอกับเจฟยูไนเต็ดชิบะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ยิงเจฟยูไนเต็ดชิบะได้ทั้งไปทั้งกลับซึ่งต้องบอกว่าหายากนะครับที่สุภโชคสารชาตินั้น ยิงทีมเดียวได้ทั้งไปทั้งกลับเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับโออิตะทรินิตะจะมีโอกาสยิงได้หรือไม่ถ้ามีโอกาสอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าสุภโชคสารชาติต้องเข้าในกรอบเขตโทษเท่านั้นเรียกกันว่าวนเวียนอยู่ในกรอบเขตโทษนั่นแหละถ้าฟุตบอลไปอยู่ในนั้นอาจจะได้เก็บตกอ่ะถ้าพูดถึงเก็บตกแล้วเท่าที่แอดมินดูมาเนี่ยน้อยครั้งเลยที่เพื่อนส่งแล้วให้สุภโชคยิงประตูได้หมายถึงว่าตั้งแต่สุภโชคสารชาติเข้ามาในคอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยน้อยครั้งที่เพื่อนส่งแล้วสุภโชคสารชาติยิงได้ถามว่ามีไหม เท่าที่จำได้เนี่ยมีอยู่ สองสาม ครั้งแค่นั้น ส่วนมากสุภโชคสารชาติเก็บตกทั้งนั้นเลย อย่างเช่นลูกขุกคลิกแล้วหลุดออกมาสุภโชคสารชาติไม่จับยิงทันที หรือไม่ก็ปั่นยิงเข้าไปแบบนั้น จะไม่มีการที่อ่ะเพื่อนส่งให้แล้วสุภโชคสารชาติพาบอลไปแล้วยิงเข้า จะไม่ค่อยมีแบบนั้น จะมีอยู่เกมนึงแอดมินก็จำไม่ได้ว่าเจอกับใคร เพราะว่าตอนนั้นสุภโชคสารชาติอยู่ปีที่สองที่อยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโร เพื่อนส่งให้มาแล้วสุภโชคสารชาติปั่นเข้าไปทันทีเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโชนันเบเวเล่ แต่ที่จำได้แม่นก็คือว่า ปั่นยิงกัมบะโอซาก้าในสมัยอยู่ เจ วัน ลูกนั้นเรียกกันว่าสวยงามจริงๆ ปั่นเข้าไปแล้วสุภโชคสารชาติเนี่ย โดยที่ยิงโดยปกติเนี่ย จะยิงปั่นเข้าประตูทางนั้นเลย เป็น signature ของสุภโชคสารชาติในการยิงประตู ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น นอกจากนั้นแล้วก็เก็บตกลูกที่ผ่านมานี้ ลูกที่เห็นกันชัดๆ สมัยอยู่ เจ วัน เนี่ย ลูกขุกคลิกอยู่กรอบเขตโทษ สมัยเจอกับวินเซลโกเบ สุภโชคสารชาตินั้นยิงเข้าไปต่อหน้าต่อตา อันเดส อิเนสตา ตอนนั้นอันเดส อิเนสตานั้นอยู่วินเซลโกเบ แล้วสุภโชคสารชาตินั้นยิงได้หนึ่งลูก แต่ว่าเกมนั้นเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คอนซาโดเรซัปโปโรอยู่ในเกมเยือน อ่ะ ไหนๆพูดแล้ว เรื่องการยิงประตูนี้ก็มีลูกที่สุภโชคสารชาติยิงได้สวยสดงดงามที่สุด ก็คือลูกที่ เก็บตกอีกเหมือนกันที่กระดอนมาแล้วสุภโชคสารชาติวอลเล่เต็มที่ก็คือลูกที่ยิงคาวาซากิฟอนตาเล่ ลูกนั้นเรียกกันว่าสวยงามมากๆเลย สุภโชคสารชาติเรียกกันว่ายิงแบบหน้าตายเลย สวยจริงๆเลยทำให้จองซองฮยองนั้นไม่สามารถที่จะปัดได้อีกด้วย และนอกจากนั้นก็มีการชาร์จเข้าประตูก็ถือว่าสุภโชคสารชาตินั้นเมื่อไม่มีใครที่จะส่งให้ยิงประตูก็ต้องอาศัยแบบนี้แหละ ที่แอดมินก็บอกว่าบางทีก็อย่าส่งอย่างเดียว เข้าไปยิงประตูบ้างก็หมายถึงว่าคอยเก็บตกยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ถ้ายิงได้ยิงไม่จำเป็นต้องไปส่งมากมาย ถ้ามีโอกาสถึงจะส่ง เพราะว่านักเตะญี่ปุ่นส่วนมากได้มานี่ก็จะยิงกันทั้งนั้นนะไม่ค่อยได้ส่งกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคอนซาโดเรซัปโปโร เพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับโออิตะทินิตะ มันไม่มีอะไรกดดันแล้วล่ะ เข้าเพย์ออฟก็ไม่ได้เข้า จะแพ้มันก็ไม่ถึงกับตกไปอยู่ เจ สาม เพราะฉะนั้นเล่นให้มันแบบสบายๆ ยิงประตูให้ได้ สุภโชคสารชาติก็หาโอกาสตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคุยอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม คอยดูกันละกันเวลา สิบสองนาฬิกา แต่จะดูลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องหาช่องทางตามธรรมชาติดูกัน ในเจลีกนี้มันไม่บูมเหมือนในสมัยก่อน ซึ่งสมัยก่อนตอนชนะทิพย์ธีรทรธีรศิลป์มานั้น เราสามารถที่จะมีช่องทางได้ดูแบบสบายๆแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรนักเตะไทยนั้นจาก เจ วัน ก็ไปอยู่ใน เจ ทู กันหมดหวังว่าคอนซาโดเลซัปโปโรจะขึ้น เจ วัน ก็กลายเป็นว่าแม่สี่เกมแรกของคอนซาโดเลซัปโปโรก็แพ้ไปเลยสี่เกมแบบนั้นที่ผ่านมาหลายคนก็พูดถึงแฟนบอลก็พูดถึงว่าเพราะไดกิอิวามาสะนี่แหละที่ทำให้ทีมนั้นไม่สามารถเลื่อนชั้นได้บางคนก็โทษผู้บริหารอะไรต่างๆแต่บางคนก็พูดถึงนักเตะเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่พูดเหมือนกันก็คือว่า ยังไม่มีโค้ชคนไหนที่จะแทนมิเฮโลเปโตวิชได้หรือพยายามที่จะทำคล้ายๆกับมิเฮโลเปโตวิชยังไม่มีเลยแม้แต่ไดกิอิวามาสะ แฟนบอลก็ยังพูดถึงว่าเห็นบอกว่าจะทำแบบมิเฮโลเปโตวิชจะเดินรอยตามนั้นแต่ผลออกมาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยตั้งแต่วางตัวผู้เล่นแล้วรวมกระทั่งการเล่นด้วยไม่ได้เหมือนอะไรกันมากมายเพราะฉะนั้นผลที่ได้รับก็คือว่าคอนซาโดเลซัปโปโรไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้น เจ วัน โดยอัตโนมัติในฤดูกาลเดียวเท่านั้นต้องรออีกสองปีถึงจะมีโอกาสที่จะทำฟอร์มเลื่อนชั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลื่อนชั้นขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จบกันแค่ฤดูกาลนี้ดูเกมกันให้สนุกระหว่างคอนซาโดเลซัปโปโรกับโออิตะทรินิตะแล้วก็สุภโชคสารชาตินะครับ